你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนนะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วเนาะ ถ้ายังไงเด็กๆพร้อมแล้ว เข้าสู่บทเรียนกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราซื้อก็อยากจะบอก อาความคิดเห็นสักเล็กน้อยนะคะ ว่าเนื่องจากเห็นเด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ก็รู้สึกชื่นใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อก็ตั้งใจทำคลิปมากๆเลยนะคะ ถ้ามีอะไรตรงไหนที่ผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ปกครอง แล้วก็ขอโทษเด็กๆด้วยนะ ยังไงเด็กๆที่เข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ย จะพูดคุยหรือว่าลงชื่อใต้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะ แต่ว่า ไม่ได้บังคับเนาะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องฤดูกาลนะคะ อันนี้เป็นฤดูกาลของประเทศจีนนะคะ ซึ่งจะ เกี่ยวข้องกับในหนังสือแล้วก็ในบทเรียนต่อไปที่เราจะเรียนกันนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ต้องใช้หนังสือนะคะ จะให้เด็กๆเนี่ย ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ไปก่อนนะคะ เด็กๆก็ดูแบบสบายๆได้เลยนะคะ สำหรับคำว่าฤดูกาลในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า จี้เจี๋ย จี้เจี๋ย จี้เจี๋ยฤดูกาลนะคะ สำหรับฤดูกาลในประเทศจีนนะคะ มีทั้งหมดสี่ฤดูกาลนะคะ ซื่อจี้นะคะ สี่ฤดูนะคะ เรามาดูฤดูกาลแรกนะคะ ชุนเทียน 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 ฤดูใบไม้ผลินะคะ ต่อมา เซี่ยเทียน เซี่ยเทียน ฤดูร้อนนะคะ ถัดมาด้านนี้ขวาล่างนะคะ เชียวเทียน เชียวเทียน เชียวเทียนก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สุดท้าย ตงเทียน ตงเทียน ตงเทียนก็คือฤดูหนาวนะคะ เราจะท่องจำแบบนี้ก็ได้นะคะ ชุน เซี่ย ชิว ตง นะคะ ก็คือ ผลิร้อนร่วงแล้วก็หนาวนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ชุนเทียน เซี่ยเทียน ชิวเทียน ตงเทียน ต่อมานะคะ เรามาดูสภาพอากาศกันบ้างนะคะ เทียนชี่ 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 สภาพอากาศ นะคะ เรามาดูสภาพอากาศสองสภาพอากาศแรกนะคะ ภาพแรกนะคะ เหลียงไข่ เหลียงไข่ เย็นสบาย นะคะ คำที่สอง เร่อ เร่อ ร้อน อีกครั้งหนึ่งนะ เหลียงไข่ เย็นสบาย เร่อ ร้อน ต่อมานะคะ เหลิง เหลิง หนาว หนวนฮัว หนวนฮัว อบอุ่น อีกครั้งหนึ่งนะ เหลิง หนาว หนวนฮัว อบอุ่น ต่อมานะคะ เสี่ยหยู เสี่ยหยู ฝนตก เสี่ยเสวย เสี่ยเสวย หิมะตกนะคะ อีกหนึ่งครั้ง เสี่ยหยู ฝนตก เสี่ยเสวย หิมะตก สองคำต่อมา ต้าเฟิง ต้าเฟิง ลมแรงนะคะ ต้าก็คือใหญ่นะคะ แรง รุนแรง ต้าเฟิง ลมแรงนะคะ ด้านล่างนะคะ ฉิงเทียน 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 ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะคะ ต่อมานะคะ จั่วเย่นะคะ เด็กๆดูการบ้านนะคะ อย่ามัวแต่ดูภาพอาหารทางซ้ายมือนะคะ หลังจากที่เรียนออนไลน์เสร็จแล้ว ค่อยไปหาของกินเนาะ เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงแล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับบทเรียนในหนังสือนะคะ จะกดพอสแล้วก็ดูคำศัพท์ดูการอ่านออกเสียง หรือว่าจะเปิดดูในหนังสือล่วงหน้าก็ได้นะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยใช่ไหมคะ ฝึกอ่านออกเสียงแค่นั้นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆก็ ทบทวนคำศัพท์ ฝึกอ่านคำศัพท์เนาะ เพื่อที่จะนำเข้าสู่บทเรียนในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ你们再见บ๊ายบาย